ครับมื้อนี้เราก็สิพามา เฮ็ดพื้นกระท่อมแบบง่ายๆนะครับ โดยการ สับฟาก สับฟาก ภาษาเหนือนะครับ สับไปเรื่อยๆนะครับ ถ่ายคนเดียวเฮ็ดยากเนี่ย สิเฮ็ดให้เบิ่งคร่าวๆนะครับ ให้สับไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ หลังจากเราสับทุกป่องทุกป่องแล้วนะครับ สับให้ ได้ระยะส่ำๆกันละเราก็ ผ่า ทำการผ่านะครับ พอแต่ผ่าแล้วมันก็สิได้แบบนี้นะครับ ผ่าแล้วเราก็สิได้ประมาณนี้นะครับ เราก็ เลาะ ป่องมันออก เสร็จแล้วก็สิได้ประมาณนี้นะครับ ก็สิได้ แผ่นไม้ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เรายังบ่ทันได้ มัดนะครับ ว่าสิเอาเชือกมัด บางคนก็ใช้ตะปูใช้แม็กยิงก็ได้นะครับ แต่วิธีนี้คือวิธีที่ บ้านๆ เฮ็ดคนเดียวก็ได้ ก็เอามาแนะนำกันนะครับ